สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ อากาศเดือนเมษาบ้านเราพูดว่าร้อนยังไม่พอต้องบอกว่าโคตรร้อน งานประเพณีสงกรานต์ที่มีข้าวแช่ อาหารถิ่นกำเนิดจากชาวมอญลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ที่รับอิทธิพลเข้ามาครั้งแรกในวัง ต่อมาแพร่หลายไปทั่วหลายจังหวัดในภาคกลาง ต้องบอกว่าข้าวแช่เหมาะรับกับสภาพอากาศมากๆ ลดอุณหภูมิ คลายร้อน อร่อย ใครไม่เคยทานแนะให้ลองค่ะชาวมอญเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในสังคมไทยมาช้านาน อพยพหนีภัยสงครามเข้ามาครั้งสำคัญสำคัญ 8 ครั้งด้วยกัน สมัยอยุธยา 5 ครั้ง ธนบุรี 1 ครั้ง รัตนโกสินทร์ 2 ครั้ง อยู่กระจัดกระจายตามจังหวัดต่างๆ ชาวไทยเชื้อสายมอญนับถือหงส์เป็นสัตว์ชั้นสูงที่ให้คุณ ไม่ว่าจะอพยพย้ายไปอยู่ตรงไหนจะต้องสร้างรูปหงส์ไว้บนยอดเสาเป็นเครื่องหมาย เหมือนกับคนไทยที่นับถือครุฑนั่นเองหงส์มอญมีลักษณะลำตัวอ้วน ปากแบนเรียว มีหงอนเล็กน้อย ช่วงคอไม่ยาว มีแผงคอเป็นหางงอนยกขึ้น เท้าเป็นผังผืด มีปีกแนบลำตัว มีลวดลายที่ตัวและหาง ชาวจีนเรียกว่าเป็ดแมนดาริน ส่วนคนไทยเรียกเป็ดป่า หงส์เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และสัญลักษณ์ของชาวมอญ ถ้าเห็นหงส์สองตัวยืนซ้อนกัน นั่นหมายถึงสัญลักษณ์การกำเนิดอาณาจักรมอญหงสาวดีถ้าเป็นหงส์บินจะหมายถึงการต่อสู้ของชาวมอญกับพม่า แต่เนื่องจากรัฐบาลพม่าเขาไม่ยอมให้มีรูปหงส์บินปรากฏในแผ่นดิน ชาวมอญจึงเปลี่ยนเป็นรูปหงส์ยืนตัวเดียวยกขาข้างหนึ่ง แสดงถึงสัญลักษณ์ของการต่อสู้ เมืองหงสาวดีหรือเมืองพะโค เคยเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมอญ เป็นเมืองหลวงมอญถึง2ช่วงด้วยกัน ตั้งแต่คศ1116 ถึง 1266 รวมแล้ว 150 ปี และกลับมารุ่งอีกครั้งในสมัยของพระเจ้าราชาธิราช ตำนานการสร้างเมืองหงสาวดีสืบเนื่องมาจากพุทธทำนายของพระพุทธเจ้า เล่าว่าเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ได้8พรรษา ได้เสด็จจาริกมาถึงเขาสุทัศนบรรพต บริเวณนั้นยังเป็นทะเลอยู่ เมื่อพระองค์มาถึงได้หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกทรงเห็นหงส์สองตัวเล่นน้ำอยู่ จึงเกิดพุทธทำนายว่าในการข้างหน้าบริเวณที่หงส์เล่นน้ำจะกลายเป็นมหานคร และเป็นที่ตั้งสถูปเจดีย์ พระศรีมหาโพธิ์พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในที่แห่งนี้ หงส์มอญจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของมอญจากตำนานนี้ค่ะ ตำนานเมืองหงสาวดีกล่าวถึงหงส์ตัวหนึ่งยืนเฉยมีหงส์อีกตัวยืนซ้อนบนหลังหงส์ตัวนั้น เกิดการทำนายว่าผู้หญิงจะเป็นใหญ่ เพราะหงส์ตัวเมียยืนอยู่บนหงส์ตัวผู้ ซึ่งก็คือพระนางเชงสอบู กษัตริย์หญิงองค์เดียวของอาณาจักรมอญในช่วงปีคศ 1454 ถึง 1471 พระนางเป็นพระธิดาของพระเจ้าราชาธิราช เชื้อสายของพระเจ้าฟ้ารั่วหรือมักกะโท ผู้ที่ย้ายเมืองหลวงจากมอตมะมาที่พะโค สถาปนาชื่อว่าหงสาวดีในปี 1365 ก่อนที่พระนางเชงสอบูจะขึ้นเป็นกษัตริย์ พี่น้องของพระองค์ไม่ปรองดองกัน หลังพระบิดาพระเจ้าราชาธิราชสวรรคต พญาธรรมราชาโอรสขึ้นครองต่อจากพ่อ แต่น้องชายพญารามและพญาแคงไม่พอใจ หันไปสวามิภักดิ์กับพระเจ้าศรีหตู หรือพระเจ้าฝรั่งมังสี โอรสของพระเจ้าฝรั่งมังค้องแห่งกรุงอังวะพม่า พระธรรมราชาไม่อยากต่อกรกับอังวะ จึงตั้งพญารามเป็นรัชทายาทไปครองเมืองพระสิม ให้พญาแคงไปครองเมืองเมาะตะมะ เมื่อพญารามขึ้นครองหงสาวดี ได้เอาใจกษัตริย์กรุงอังวะที่เคยช่วยเหลือตน จึงส่งน้องสาวพระนางเชงสอบูแม่ม่ายวัย 29 ที่มีโอรสหนึ่งธิดาสองไปเป็นพระมเหสีของพระเจ้าฝรั่งมังสี กษัตริย์องค์ที่5แห่งกรุงอังวะ เดิมทีนั้นกษัตริย์พม่าไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าฝรั่งมังค้อง หรือพระเจ้าฝรั่งมังสี ต่างหลงไหลในตัวมเหสีชินโบแม ครั้นพระนางเชงสอบูเข้ามาเป็นเมียของพระเจ้าฝรั่งมังสีอีกคน ทำให้พระนางชินบ่อแมไม่พอใจ พระนางชินบ่อแมเป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงามเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์อังวะเกือบทุกองค์ นางเป็นมเหสีถึง5รุ่น5องค์ เริ่มตั้งแต่พระเจ้าฝรั่งมังค้ององค์ที่4แห่งอังวะ ไล่เลื่อยลงมาจนถึงองค์ที่5ที่6และที่7ครั้นพระนางเชงสอบู พระธิดาเจ้าชาวมอญเข้ามาแทรกเป็นเมียของพระเจ้าฝรั่งมังสีอีกคน พระนางชินบ่อแม สตรีสูงศักดิ์ผู้มีใบหน้างดงาม แต่จิตใจเหี้ยมโหด แตกต่างจากพระธิดาเชื้อสายมอญเชงสอบูผู้งามทั้งกายและใจ และด้วยความริษยาของพระนางชินบ่อแม นางจึงลอบติดต่อกับเจ้าฟ้าสีปอชาวไทยใหญ่ ให้นำกำลังเข้ายึดกรุงอังวะ เกิดสงครามรบพุ่งทำให้พระเจ้าฝรั่งมังสีสิ้นพระชนในสนามรบ ขณะนั้นโอรสของพระเจ้าฝรั่งมังสีเมงละแง มีพระชันษาแค่9ปี ขึ้นครองต่อจากพระบิดา ก็ได้ถูกพระนางชินบ่อแมลอบวางยาพิษ หลังครองราชย์ได้แค่3เดือน ชู้รักเจ้าฟ้ากะเล่เจตองเย ของพระนางชินบ่อแมจึงขึ้นครองบัลลังก์กรุงอังวะเป็นองค์ที่7แต่ก็อยู่ได้แค่6เดือน ถูกตะโคมงแยโค่นอำนาจของทั้งสองคนแล้วสถาปนาตนขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่8แห่งกรุงอังวะ ท่ามกลางการเมืองอังวะที่ร้อนระอุพระนางเชงสอบูคิดลี้ภัยกลับหงสาวดีบ้านเกิดเมืองนอน พระนางได้รับการช่วยเหลือจากพระมหาปิฎกธรที่ทรงอุปถัมภ์รับเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่สมัยพระมหาปิฎกธรยังเป็นเพียงสามเณรน้อยแห่งวัดศรีปราง ครั้นสามเณรถึงวัยแก่การอุปสมบทพระนางก็ได้จัดการให้สมพระเกียรติตามธรรมเนียมเชื้อพระวงศ์เมื่อถึงคราวที่ทรงเดือดร้อนพระมหาปิฎกธรจึงได้สึกออกมาวางแผนพาพระนางหลบหนีออกจากอังวะได้สำเร็จ เวลานั้นพญาพะโรโอรสองค์เดียวของพระนางเชงซอบูกับพระสวามีเก่าครองแผ่นดินหงสาวดีได้เพียง4ปีถึงแก่สวรรคตจึงไม่เหลือผู้ชายสายสกุลของพระเจ้าราชาธิราชสักคนเดียวพระนางจึงขึ้นครองราชย์ต่อจากลูกชายและได้แต่งตั้งพระมหาปิฎกธรเป็นรัชทายาท พระนางเชงสอบูอยู่ในราชสมบัติ7ปีได้ส่งมอบให้ลูกบุญธรรมขึ้นปกครองแทนมีนามว่าพระเจ้าธรรมเจดีย์ กษัตริย์หญิงองค์นี้เป็นผู้ที่มีใจฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ในรัชสมัยของพระองค์พระพุทธศาสนาที่เมืองหงสาวดีจึงเจริญรุ่งเรืองพระนางได้บริจาคทองคำหนักเท่ากับตัวพระนางนำทองคำนั้นมาตีห่อหุ้มองค์พระเจดีย์ชเวดากองประวัติศาสตร์พม่าพูดถึงศรัทธาของกษัตริย์มอญและพม่าหลายองค์ที่มีต่อองค์มหาเจดีย์ทองคำหรือเจดีย์ชเวดากองแห่งย่างกุ้งหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหลักฐานเก่าแก่ที่สุดพบการบูรณะต่อเติมองค์เจดีย์ในศตวรรษที่ 14 ปีค.ศ. 1372 กษัตริย์เบียนยาอูต่อเติมเจดีย์จากเดิมที่สูงเพียง 5.18 เมตรให้สูงขึ้นเป็น 18 เมตร มาถึงสมัยพระนางเชงสอบู ได้ต่อเติมสูงขึ้นไปอีก 40 เมตรปิดหุ้มองค์เจดีย์ด้วยทองคำในปี 1768 เกิดแผ่นดินไหวองค์เจดีย์เสียหายพระเจ้ามังระแห่งราชวงศ์คองบองบูรณะเสริมเจดีย์ให้สูงขึ้นมาอีกถึง 99 เมตร ในปี 1871 พระเจ้ามินดงต่อเติมเสริมยอดฉัตรด้านบนเพิ่มขึ้นมา แล้วได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อีกครั้งในปี 1930 ยอดฉัตรตกลงมารัฐบาลพม่าได้ซ่อมแซมบูรณะขึ้นใหม่ให้สมบูรณ์อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ บนยอดสุดขององค์เจดีย์จะประดับด้วยเพชร 5,448 เม็ด ชั้นบนสุดเป็นเพชรเม็ดใหญ่หนักถึง 76 กะรัต มีทั้งทับทิม ไพลิน บุษราคัมอีก 2,317 เม็ด ตรงกลางเจดีย์มีมรกตขนาดใหญ่ฝังไว้เพื่อรับลำแสงแรกยามพระอาทิตย์ขึ้นและยามพระอาทิตย์ตก พงศาวดารพม่าได้ยกให้พระนางเชงซอบูเป็นนักปกครองตัวอย่างที่ควรยึดเป็นต้นแบบ ไม่ใช่เพียงเพราะพระนางนั้นเป็นสตรีคนแรกและคนเดียวที่ครองแผ่นดิน พระนางได้รับการเคารพยกย่องทั้งชาติมอญและพม่า มีรูปปั้นตัวแทนให้คนมาสักการะบูชาขอพร ในรูปของพระพุทธรูปฉินซ้อปู้สัญลักษณ์แรงศรัทธาอันแรงกล้าของกษัตรีเชงซอบู อยู่ที่เจดีย์ชเวดากอง ใครที่อยากได้รับความสำเร็จในการงาน ก็จะมาขอพรท่านที่นี่ และมักไม่ผิดหวังด้วยสิ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ส่งกำลังใจให้ช่องปัดฝุ่นเรื่องเล่าเหมือนเคยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆที่เราตั้งใจนำมาฝาก แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย